โดดเด่นเหมือนกันนะครับทีมนี้นะตอนเล่นในโซน APAC นะครับแต่ว่าพอมาระดับ global เนี่ยก็ยังต้อง โหยังหาจุดที่แบบโดดเด่นของตัวเองไม่เจอนะฮะ
นี่ครับรายเครื่องบินครับในแผนที่ของอิรันเกลนะครับเซอร์วานี่ครับเฉียงลงมาทางขวาจบที่โนโวเรฟโนเย่ครับ
โซนไฟทางของเราครับลงเร็วเลยนะมุ่งไปที่ Stable ครับซึ่งถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ TSM ฮะทีมโซโล่มิดมาเฮายาสนายาเดี๋ยวต้องรอดูฮะเจมกับเจเยอร์ครับ โอ้โหไปไหนครับส่วนบุรีรัมย์ครับไปที่มาลต้าครับ17ฮะแน่นอนอยู่แล้วนะเราหลีกเลี่ยงการประทะนะครับเพราะว่าโอกาสเนี่ยเหลือ น้อยครั้งมากๆเพราะฉะนั้นครับต้องเน้นฮะทุกๆรอบโดดเลยครับ
ใช่ครับ ลงมาแล้วครับแมดด็อกอาจินบอทนะครับ CJ18 รวมไปถึงไซเลนไนท์ครับ ลงมาบ้านแถวๆด้านล่าง
วงฮะ รอดูดีกว่า
นะ ว
ประมาณ5วินาทีตรงนี้
งขวาไปเพื่อน
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
ออกซ้ายนะต้องบอกว่าออกซ้าย
แต่ก็อาจจะขวาแหละโอ้โห
ล่างครับ
ล่าง
ล่างแบบว่าไม่สนิท
ยากแล้วอะ
จะบอกว่ามันจะกลับมาบนก็ยากอยู่เหมือนกัน
จะลงไปล่างหมดก็ยาก
เดี๋ยวต้องรอดูหลายๆทีมว่าจะคิดยังไงนะครับกับวงนี้เจนจีครับขึ้นมาบนเขาก็ดูครับ ส่องอยู่เพื่อน มีลายรถไปทางซ้ายฮะชัดเจน พีโอบอกอย่าไปอย่าไปทางนี้แล้วกดฟรีมาโนด้าน็อกเข้าริงตู้ไปแล้วจะเดินมาอีวิลีด้านหลังจะมาช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าโนด้าบอกน็อกได้แล้วแบบนี้ต้องเดินไปซ้ำสักหน่อย
เอา สองนะเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น พี่ด้าเอาก่อนโอเคเอาก่อนพี่ด้าใจเย็นโอเคโอ้โห
เฮ้ย และวิลีครับอีวิลีจะโดนล้อมมาครับดูครับบุรีรัมย์อยู่กัน3คนตัวนี้แทงอยู่ไกลๆแทงบอกมาไม่ได้อีวิลี solo play ไปก่อน
ยูลีครับกลายไปมาเนี่ยโดนล้อมแต่ว่ายังออกได้แต่ว่ายางระเบิดไปหนึ่งเส้น ยางระเบิดไปหนึ่งเส้นแล้วพยายามจะขับออกอิวิลีไต่ขึ้นเนินแล้วรอดหรือเปล่าเลือดเหลือเดียวเหลือ27ก๊อตแมวจัดมาเข้าหัวฮะ27มีเติมไหมมีเติมไหมเคาะเรียบร้อย noardra double knock double kill ครับ
อย่างแม่นครับโนด้าจัดให้ครับดูฮะ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย มาแน่แม่จ๋ายังอย่างนี้
ต้องมาแล้วนะฮะ
โอ้พี่ด้าของเราฮะ ของจริง
แล้วดูครับเจจี ขอบวงอีสปอร์ต
คุณขำพี่ด้าผมนะ
<laughs> พี่ดา
หัวเราะในวันที่พี่ด้าเอาฮานะ แล้วก็เสียน้ำตาในวันที่พี่ด้าเอาจริง
ครับ อ่ะ ตอนนี้ครับซี่ครับแล้วซ้ำเลยอีซี่ซ้ำให้ตรงนี้ขอหน่อยขอหน่อยนะฮะเหลือแค่2คนครับกำลังจะน็อกวงด้วยครับฮาเว่นตรงนี้ก็ปั๊มยาขึ้นมาทันนะฮะอเมริกาโน่เอาแล้วเขาถอยครับ
ทีมโซโล่ เฮ้ยและไอ้ ตี ไอ้โอ้โหซัมเมอร์ฮะซัมเมอร์ปาดมาเจเยอร์น้องใส่ซัมเมอร์สวยๆเหลือแทงคนเดียวเพื่อนเหลือแทงคนเดียวแล้วเปิดประตูมาเจมกำลังจะซัดเจมเอาให้เจมเอาให้กูโดนอยู่นัดเดียวแล้วเหลือ80แล้วแทงแล้ววงในเฟสที่กำลังจะอัปเดตมารูปิดงานทางฝั่งซัมเมอร์ไปเอสอาร์มาปิดงานทางฝั่งโอเลสไปเหลือแทงคนเดียวแล้วเหลือ54แล้วยัดของหนักมาบึ้มแต่เขาขึ้นชั้น2มาได้ก่อนนะสำหรับแทง
เอาละครับเราต้องรีบปิดไฟดีให้ได้แต่ว่าเซลฟี่ตัวนี้และโอ้โหไซฟี่นะตรงนี้ <laughs> ไม่ได้เซลฟี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยและเลื่อนล่วงไป2ครับตรงนี้ครับหายไปเลยครับคนสุดท้ายของ FCG
เฮ้ยสวย
โดนปิดงานจากระเบิดของเจเยอร์ฮะ
เฮ้ยสวยเลยครับไม่แถวราวแต่หัววงดิจัสติงฮะปิดงานทางฝั่งเอโลไปสแมนน้องทางฝั่งเฟกซ์อเมริกาโน่กับเฮเว่นมาโนด้าปิดงานทางฝั่งเฟกซ์ไปกุสตาฟน็อกไซเมอร์พีโอมาปิดงานทางฝั่งย่านหลีและเจเยอร์เอามาเลยลูก เอามาเลยลูกอยาก ลงเนินต่ำกับเพนต้าครับได้แต้มไหลตาทางฝั่งไซฟี่มา
แล้วนี่ไงโหอเมริกาโน่มายิงหลังครับพี่เบนนะหายไปดึกแต่ว่าเทคืนไปได้เหมือนกันครับเจเยอร์สวนคืนอเมริกาโน่ล็อกไปแล้วฟัดเฟสกันตัวนี้ครับโดนมาทีนี่ครับมิทาเรียสครับน็อกไปเหมือนกันแล้วกุสตาฟระเบิดมาน็อก2เฮ้ยโอ้โหอย่างแม่นครับระเบิดของเฟสแกนแล้วยังไงก็แมวไปน็อกอิซี่มาได้ครับโดนยิงหลังเหมือนกันจากทางด้านของบุรีรัมย์
โอ้ย เอาสวยเหมือนกันบุรีรัมย์ครับแล้วไหลตายไปเลยครับมิทาริอาสครับกูสตาฟมาสวยๆเลยช็อตนี้ครับ แอคแท็กออราวก็ต้องเข้าให้ได้แล้วตอนนี้เฟสแคลน2คนต้อง reset ตัวเองกันมาก่อนและอยู่นอก play zone กันหมดเลยด้านบนตรงนี้ โอ้
อุ้ยกุสตาฟเก็บ3ระเบิดไป2เมื่อกี้บอกเหงาเหงาเหลือ2คนครับแล้วโคนาซี่เดินมาด้านหน้ามีชาร์ปช็อต 4K และนี่ไงเจเยอร์เอามันเลยลูก
เอา
ไปน็อกด้านของกุสตาฟได้แต่ว่าโดนสวนคืนมาจากฮาเว่นครับและเรียบร้อยครับหนวดซิลไปหมดแล้วครับ
สวยได้ครับ
GNL นะฮะจบอันดับ13ไปแล้วโคนาซี่ไปน็อกชาร์ปช็อต 4K ที่อยู่คนเดียวครับฉีกออกมาได้ฮะและเรียบร้อยโดนพีโอปิดงานเฟสแคนจบอันดับ12ไป
เฮ้ยด้านบนทางสะดวกนิดๆแล้วเหมือนกันนะน้องบุ๊กฮะแต่ว่าบุรีรัมย์ไม่ต้องซ้ำลูกวิ่งไปเลยไปเลยลูกวิ่งรีบดอยรีบไป รีบดอยรีบไปวิ่งก่อน วิ่ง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  วิ่งก่อนยังไงแล้วมันเข้ายากตรงๆก็เจนจี โอ้ต้องตีกับเจนจีครับแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ใช่ครับเราได้เห็นแน่นอนครับไฟบุรีรัมย์กับเจนจีนะครับแต่ต้องระวังตัวแจมนะครับอย่างด้านของคีแนนเขาขับรถเข้ามาขอบวงเหมือนกันฮะแล้วหันมาเจออีโนนิกยิงมา38 damage อย่าเพิ่งมาคมตอนนี้
BPL ช่วยหน่อย BPL เพื่อนรักมาเหมือนกันนะทางฝั่งเจนจี โอ้แล้วเสี่ยวเป่ยฮะน็อกใส่3007โคนาซี่ทาบล็อกอยู่แล้วจะมาแตะ reset eaddy ครับต้องเหลือครบให้ได้นะสแมัชจะมาโฉกเราอย่านะเพื่อน
งูมา
อย่า
แล้ววงอัปเดตมาเสิร์ฟใส่แถวราวแล้วดูครับเกมโฮมไปแล้วจบอันดับ10จากฝีมือของเปนต้ากับเพอร์ดี้ครับช่วยกันตรงนี้แล้วสแมัชเข้ามาแปะขอบวงก่อนโดด้าไปเทรดคิวมาเหมือนกันอีโนนิกกับพีโอส่วนคืนกัตแมวกับโดด้าไปโอ้โหเอเดนาก็จะมาแจมเหมือนกันแล้วดูครับเฉินหนานมาเก็บงานทางด้านของโนด้าจากเกมครับเหลือโคนาซี่ครับ
เฮ้ยแอคแท็กออเรา เอาสวยโอ้ ก็ eaddy ครับที่ดึงขึ้นมาแล้วแต่ว่า วงในเฟสต่อไปเนี่ยเอ้ยแล้วตรงนี้โอ้โหเอา
โอ้เจองูฮะ
โคนาซี่
เจองูเจองูแล้วสแมัชยังไงตรงนี้อินโดนิกซ้ำทางของก๊อตแมวจะเกไปเหลือ eaddy คนเดียวครับ
โอ
แล้ว eaddy ปิดงาน้สแมัชได้ก็จริงนะแต่ว่าเราเหลือคนเดียวจะโดนเจนจีปิดเอานะฮะอย่างนี้ฮะ
โอ้นางงูพิษ ไหนบอกจะไม่ฉกกันไงแล้วโอ้โห
งูพิษ
eaddy ฮะ 1-4 ไปลูกโชว์ไปทีหนึ่ง ยังไงนี่ไง SSR สวยนี่ไงโทรบอกแล้ว
<laughs> อย่าให้ได้ยิง SSR นะฮะตัวนี้ปกติโดนระเบิดบ่อยมากเจอเจนจีเมื่อไรโดนระเบิดเมื่อนั้นแล้วยังไงดีเฉินหนานมาสวนคืนไปได้ครับไอเทอร์น็อกไปแล้วเฉินหนานเอาให้
นี่ไงล่ะ
เจนจีปิดเราก็จริงแต่ว่าโดนทางฝั่งของเก๊กปิดไปเหมือนกันจบอันดับ8ครับ
อย่าใช้คำว่าปิดฮะ eaddy ยังอยู่
เฮ้ย ว่ะ
eaddy ยังอยู่
จะรับยังไงครับ แล้วเฉินหนานขับรถมา
น่าจะหา position ว่างครับไม่น่าจะทิม โอ้โหแล้วถ้ามาแบบนี้เนี่ยแอคแท็กออเรายากฮะน้องบุ๊กฮะ ยากจริงๆ
เขาจะเห็นเรา
เฮ้ยแต่เขายิง17ได้นะ
ยิงกันก่อนยิงกันก่อน อย่าเพิ่งมาโฟกัสเรา ดูฮะกองเชียร์เราหันหน้าดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่
<laughs> นอน
นะ เอาละครับแอตแทกราว4ครับ 17-3 นะครับเก๊ก2โอ้แล้วเป็นจีนกับทางด้านของเกาหลีด้วยนะฮะเก๊ก
ดิวโกส วงเฟสหน้าครับ เอาจริงเลยนะสถานการณ์แบบนี้เราได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นก็จริงน้องบุ๊ก แต่ จะบีบขึ้น17เนี่ย เราก็ยากเพราะโดนเก๊กซ์ยิง จะบีบเข้าเก๊กซ์เนี่ยเราก็ยากเพราะจะโดน17ยิง แต่ถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ และตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็น17หรือเก๊กซ์เนี่ย เก็บเนื้อเก็บตัวทั้งคู่แล้วฮะ แต่ถ้าวงอยู่ตรงกลางเนี่ยเรายิ้มเลยนะเขาวิ่งตีเป็นบางระจันเลยนะแล้วเรารอรับแขกเดียว
ใช่ครับ มาครับ รอดูนะฮะ เอาหน่อยแอตแทกออราวครับ มาช้าแต่มานะ
มาฮะเข้าแฟนแคมกันมาหน่อยฮะเตรียมรอเลย ฮะบรรยากาศนะครับมาเสพบรรยากาศตรงนี้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับ SSR ครับตัดมา2จอนะครับเฉินหนานกับ SSR เฉินหนานกับ SSR รออยู่ แล้ววงอัปเดตมา
กลาง
น่าจะติดเราอยู่นะตรงเจมครับตรงเจมกับทางด้านของกรูมฮะ
ติดฮะติด ติดฮะติด
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้ต้องรีบเข้าไป
แต่เดินมากไม่ได้เพราะเขาเป็นเนินต่ำตรงน้องเจมกับกรูมมาเป็นแอ่งน้องบุ๊กซึ่งตอนนี้เจมกับกรูมเขานอนอยู่เห็นไหมเนี่ยนอนอยู่คือขยับยากจริงๆ
ใช่ใช่
โอ้แต่ตอนเนี้ยถ้าเราเขารู้นะโทรไปบอกหน่อยไปซ้าย <laughs> คือ17อะลงไปอีกฝั่งแล้วนะฮะถ้าเราไปซ้ายขึ้นไปล็อกเก๊กสักหน่อยเนี่ย ผมว่าโอกาสจะเปิดให้เราจริงๆนะ
เอาละครับมาดูครับ
โอ้โหเดี๋ยวน้องอูม165
เก๊กนะฮะ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตรงนี้
โอ้โห เจเยอร์ฮะยังนิ่งอยู่ได้ครับต้องรอดูฮะ
เอาละครับอยู่ที่จังหวะปิดเกมครับในวงเฟสท้ายๆแบบนี้บีบหัวใจสุดๆครับ
รอรู้เลยครับว่าถ้าใครโดนเปิดเนี่ย เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ตึงยันเฟสสุดท้ายนะบุ๊กฮะ
คือตอนนี้อยู่ในวงได้แล้วนะฮะทางฝั่งเก๊กไม่อยู่ก็จริงนะแต่ว่าเขารอไปพร้อมวง นะฮะ
เนี่ยเห็นไหมเรา 38% ฮะ
ใช่เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนเก๊กยิงหลังอะสูง
โดนทั้งคู่ยิงหลังสูงมากไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเก๊กหรือว่า17ยิงหลังได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือโปรแกรมคำนวณเปอร์เซ็นต์นะการกินไก่ auto นะครับมี สามารถขยับได้ทุกเมื่อ
ใช่ครับ
นะถ้า position เปลี่ยนนิดเดียวนี่คือขยับแล้วนะฮะแล้วดูครับโซขับรถลงมาเนินต่ำ ต้องให้เก๊กหันมาเห็นทางฝั่งของ17ก่อนแล้วเหมือนจะเห็นด้วยหรือเปล่า
17 เขาไม่เล่นนะสิ17เขาไม่เอาอย่าว่าแต่17ไม่เอาเลยเก๊กก็ไม่เอาฮะจังหวะนี้
ดูฮะเจ๊กจะเก๊กยังไง ดูหลุมนี้ อยู่ไม่ได้เนี่ย ต้องใช้ smoke ครับในสุดท้ายแล้วขับรถมาปู smoke อย่างนี้แอตแทเราน่าจะหันมาโฟกัสทางฝั่งของเก๊กก่อนนะ
ยากมากไอ้ถ้าออกเรายากจริงๆ แต่เชื่อว่าน้องจะทำได้ฮะผมเชื่อว่าน้องจะทำได้จริง
ใช่ครับ เอาเลยครับแอตแทเราครับ
โอ
โช้ว์ไปช็อตนี้ โอ้โหแล้วดูครับเขาก็นิ่งเหมือนกันนะ17คือ ตัวผู้เล่นมัน โอ้โห
มาฮะ
9คนนะอย่างน้อยก็รู้แล้วไม่ใช่เหลือ1ทีมแน่นอน
เฮ้ยเปอร์เซ็นต์เราเริ่มขยับมาแล้วฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าตัวผู้เล่นอันนี้คืองัดตัวผู้เล่นแล้ว
เราปู smoke ใช่ ครับเราปู smoke อยู่แล้วเขาไม่มีระเบิดครับเฉินหนานไม่แต่ smoke ไม่มีระเบิดอย่างนี้โอ้โหน่าจะสบายเราอยู่ฮะ
อุ้ยมาแล้วทิม
ทีมไข่หล่นโอ้ย
เอาไว้ได้เอาไว้ได้อีกเม็ดเดียว อุ้ยเฉินหนาน สุ่มมาหน่อยเพื่อน17เพื่อนรักช่วยกันก่อน
17กดมานั่นแหละยิงมา
นั่นแหละ ยิงมาก่อน
เราต้องโฟกัสด้านบนดีๆแบ่งกันยังไง smoke ปิดไว้ก่อนครับดูฮะ smoke เราค่อนข้างเยอะครับพี่เบนครับฝั่งเขาก็เยอะเหมือนกัน
อู้แต่
แล้วฝั่งของเก๊กแต่เสี่ยวเบยระเบิดมาหาใคร
นั่นนี่ไง
หาเราฮะ
อย่านะอุ้ยยังหาตำแหน่งไม่ถูกครับ
อุ้ย
อู่ทีมไทยไม่ก็ถูกกับระเบิดด้วย อย่าเพิ่งตีกันเสียวเป่ยหายโค้งหนึ่งไม่โดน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 
โอ้สวยสวยสวยไม่โดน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 
อุ้ยเจ็บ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 
เชียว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 สเก็ตสเก็ตมาสเก็ตมาเราต้อง ใจเย็นครับดูฮะเก๊กเองก็ฟงฟ้าชิดหลังครับเขาต้องเดินเหมือนกันเขาพยายามปู smoke เป็นทางเพื่อลงมากับเขาครับดูครับแล้วระเบิดเขาส่งมาเป็นแฟดโถม option ใส่กันตอนนี้โถมมาระเบิดน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าระเบิดน่าจะหมดแล้วเราถึงเวลาต้องใช้แล้วบ้างครับ
อย่าพึ่งปาใส่ฝั่งนี้ปาใส่ฝั่งนู้นก่อน17โทษเพื่อน ยังไงโอ้17 ฮะเฮ้ยแต่
โอ้ยระเบิดเยอะเยอะการระเบิดมาพี่เบดูพี่เบดู
เอานี่
ย้อยมา
เอาไปกิน
ย้อยมา
โอ้ยอะไรโอ้โหแฟด
โอ้ไม่ถึง
โอ้โหแล้วไล่มาเรื่อยฮะไล่ขอบมาเรื่อยเอานี้ก่อน
แล้วเขายิงกันก่อนสวย
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน
บอกแล้วเราเพื่อนกัน
เฮ้ย เราเห็นแล้วครับกลุ่มขึ้นมาแต่ว่าสเกนหลบก่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องกูมใจเย็น
อนให้เพื่อนเล่นมาแล้ววงฟ้าบีบหลัง
เอาสวยดิโส นิดเดียวนิดเดียวเอาให้ตายก่อนขอเนตแม่นๆเนตแม่นๆลูกเดียวรู้เรื่องเลย
เฮ้ยแฟดมาเบรกไม่สวยแล้วกูไปน็อกโซได้เอาแล้วครับเอาแล้วฮะ
สวย มาดิเอ้ย
เอาแล้วครับเราสี่
สอง
เหลือกัน3มาเทกันไปเราเหลือ3คนยังไงเซียวเบิร์นไปน็อกเจม
สวย เอาให้ได้ฮะ โอ้ยเอา 2 1 2 1 2 1 2 สวยมาดิโอ้โห
สวย 2 1 2 1 2 1 แต่แท็กเรา คู่มาจนได้ครับอย่างที่บอกนะฮะมาเกมที่2ของวันสุดท้ายครับ แล้วออกเกมที่3 เกมที่3นะ
โอ
เฮ้ยเก้มที่3ถูกแล้วออกเกมที่3เลย นะมาเทเกมที่ 2 ใช่มาแค่2เกมฮะ
มาแค่2 เกม โอ้โห
มาช้าแต่มานะผมบอกเลย
แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะแพทย์สนามชาร์จลงกูมก่อนเลยหิ้วปีกไปตรวจหัวใจก่อนเลยจังหวะนี้
กดดันจริงครับ ท่านผู้ชมฮะไอแถวราวครับทำได้ครับ week ที่3ครับ Weekly Final มีแอทแทกราวแล้วฮะ
ใช่ครับอีกหนึ่งทีมฮะคุณผู้ชมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับต้องตามไปครับ โอ้โห Attack All Around ครับ
โอ้ดูครับ ใจเต้นเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้นะ
นักพากย์กันใจเต้น
ใช่ ทำสำเร็จจนได้ครับน้องๆนะฮะต้องชมเลยนะครับ
โอ้ เอาแต่เราก็ต้องพูดกันตามตรงอย่างหนึ่งนะบุ๊กฮะเขาเพิ่งเข้า
จริง
Weekly Final ครั้งแรก โจทย์ของเขามีอย่างเดียวเลย
เป็นแชมป์
เป็นแชมป์เท่านั้นฮะ
เอาละสิเอาละสิแฟนๆแอตแทกของเราครับ ได้เฮแล้วแต่
อาจจะ